Pajero Sport แต่งดุหล่อครบจบที่เดียว สวัสดีค่ะ มาพบกับแมลงปออีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะปอจะพาทุกคนนะคะ มาชมกับเจ้า Pajero Sport Elite Edition ขับเคลื่อน2ล้อ ซึ่งคันนี้แต่งแบบครบมาก หล่อดุแบบจัดเต็มเลยนะคะดุยังไงบ้างเดี๋ยวตามปอมาดูเลยค่ะ เริ่มจากข้างหน้าก่อนนะคะ อันนี้ก็เหมือนเดิมเลย ก็จะเป็นโลโก้ Pajero Sport สีดำนะคะ ตัดกับสีรถนะคะ ที่กระโปรงหน้าแบบนี้นะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาค่ะ จะเป็นกระจังหน้าสีดำเงา ก็ติดตั้งมาจากโรงงานเหมือนกันนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นตัวครอบตัว C สีดำเงาแบบนี้นะคะ แบบดุๆกันไปเลย และยังไม่พอค่ะ นี่กระจกนะคะ ฟิล์มที่กระจกไฟหน้าของเรานะคะ ติดฟิล์มมาด้วยนะคะ ทั้งไฟหน้าแล้วก็ไฟตัดหมอกนะคะ ติดฟิล์มดำนะคะเขาเรียกว่าสี smoke นะคะ แบบนี้หล่อๆดุๆกันไปเลย แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างสุดนะคะ จะเป็นตัวสเกิร์ต Sport Rider นะคะ อันนี้เป็น Sport Rider ของเราเนี่ยทรงแบบยอดฮิตนะคะ ติดตลาดนะคะ แล้วก็สวยแล้วก็ดุๆมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวปอพาไปดูด้านข้างกันต่อเลยนะคะ ตามมาค่ะ ในส่วนของรุ่น Elite นะคะ หลังคาดำนะคะ ก็จะมาจากโรงงานอยู่แล้ว แต่ว่าปอนะคะจะติดนี่เป็น wrap เสา AB ให้เพิ่มนะคะ ตั้งแต่ด้านหน้าไปจนถึงด้านหลังเลยนะคะ แล้วก็ wrap ตรงนี้ด้วยค่ะ อันนี้จะเป็นคิ้วโครเมียมนะคะ ด้านข้างกระจกก็จะ wrap ดำแบบนี้นะคะ ดุๆกันไปเลยนะคะ แล้วก็มาใส่ในส่วนของเบ้ากันรอยปีกนกนะคะ แล้วก็มีครอบด้วยนะคะ เพราะว่าตัวเดิมๆเนี่ยมันจะเป็นโครเมียม แต่ว่าอันนี้เราใส่ครอบมาให้ด้วย แล้วก็พลาดไม่ได้นะคะ ที่ต้องใส่ครอบกระจกมองข้างหล่อๆแบบนี้ด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นสไตล์ดุๆไปเลยค่ะ ส่วนด้านข้างของเรานะคะ จะติดเป็นตัวสเกิร์ตด้านข้างกับข้างประตูนะคะ มีลวดลายสีดำแบบนี้นะคะ ดูลงตัวแล้วก็เข้ากับรถคันนี้มากเลยนะคะ แล้วก็มานี่เลยค่ะ ด้านหลังก็จะมีครอบฝาถังน้ำมันนะคะ สีดำเงาแบบนี้นะคะ มีโลโก้ Pajero Sport ด้วยนะ แล้วก็นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นคิ้วล้อสีดำเงานะคะเพิ่มความมีมิติให้กับตัวรถ ล้อแม็กของเรานะคะ ตัวนี้จะเป็นล้อแม็กขอบ 18 ยางจะเป็นของ BF Goodrich ด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นแบบออกแนวแบบสายลุยนะคะ คันนี้ก็คือสปอร์ตแล้วก็ดุแล้วก็หล่อมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวดูด้านหลังกันต่อเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็มาในส่วนของด้านหลังนะคะ อันนี้ก็จะติดสเกิร์ตท้ายนะคะ ที่เป็นตัว Sport Rider แบบนี้นะคะ ก็จะมีโลโก้ Sport Rider เท่ๆแบบนี้มาให้เลยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ คิ้วโครเมียมด้านหลังนะคะ อันนี้นะคะทำสีมาให้นะคะ เป็นตัวทำสี แล้วก็คือจากเดิมๆเนี่ยเป็นโครเมียม แต่ว่าอันนี้ลูกค้าอยากได้สไตล์ดุก็ทำสีดำไปเลย แล้วก็ลูกค้าอยากติดโลโก้ Pajero Sport ที่ด้านหลังด้วยค่ะ เพื่อให้คนอื่นเห็นนะคะ ตัวตนแล้วก็เอกลักษณ์ของเจ้า Pajero คันนี้ด้วยค่ะ แล้วก็ภายในนะคะของ Pajero เรานะคะ คือเรียกว่าดูล้ำทุกคันเลยนะคะ ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นจนถึงรุ่นนี้เลย Pajero Elite นะคะ เพราะว่าพวงมาลัยนะคะก็เป็นแบบหุ้มหนังนะคะ แล้วก็ด้านซ้ายก็จะเป็นระบบควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัย ด้านขวาก็จะเป็นระบบล็อกความเร็วนะคะ ซึ่งถ้าเป็นรุ่น GT Premium ขึ้นไปเนี่ยก็สามารถล็อกความเร็วแปรผันได้อัตโนมัติด้วยค่ะตัวนี้ แล้วก็ยังมีทั้งจอหน้านะคะ จอด้านผู้ขับขี่นะคะ สามารถนะคะเปลี่ยนรูปแบบได้ถึง 3 รูปแบบด้วยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็มีจอกลางเป็นระบบสัมผัสนะคะ มีรองรับ Apple CarPlay Android Auto ด้วยนะคะ แล้วก็เป็น Air Auto นะคะ อุณหภูมิแยกซ้ายกับขวาด้วยค่ะ ส่วนที่เกียร์ของเรานะคะ อันนี้เกียร์จะเป็นแบบ 8 speed นะคะ ซึ่งสามารถเล่นแบบ Sport Mode ที่เกียร์ก็ได้ตรงนี้ค่ะ เล่นเกียร์ก็ได้ หรือจะมาเล่นที่ Paddle Shift ตรงพวงมาลัยตรงนี้ก็ได้นะคะ ส่วนเบรกมือของเรานะคะ ก็จะเป็นเบรกมือไฟฟ้าด้วยนะคะ ตัวนี้ดูหรูหรามากเลย ในรุ่น Elite เบาะมันจะเป็นเบาะสีน้ำตาลนะคะ เป็นเบาะโคเล่มูโดเล่นะคะนี่ดูแบบว่าหรูหรานะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นเย็บเบาะสีน้ำตาลเหมือนกันนะคะ ทางด้านข้างแผงประตูด้วยค่ะ และตรงนี้นะคะเป็นโลโก้สัญลักษณ์นะคะ Pajero Sport นะคะสำหรับรุ่น Elite Edition นะคะ ดูพรีเมียมมากๆเลยค่ะ แล้วในส่วนของจอเพดานของเรานะคะ เรามีจอเพดานมาให้ตั้งแต่รุ่น GT Plus กันเลยนะคะ ซึ่งจอตัวนี้นะคะสามารถเล่นเชื่อมต่อกับจอข้างหน้าก็ได้ หรือว่าจะต่อแยกก็ได้นะคะ เราจะมีสาย HDMI Wi-Fi นะคะ ไว้ให้ลูกค้าไว้สำหรับในการเชื่อมกับมือถือแล้วก็ Mirror Link สะท้อนภาพหน้าจอนะคะ ให้ภาพจากมือถือเราไปขึ้นที่หน้าจอตัวนี้ได้เลย แล้วก็ลูกค้าสามารถเล่นนะคะ Facebook YouTube นะคะ ผ่านตัวจอตรงนี้ได้เลยนะคะ เรามีหูฟังไร้สายให้ด้วยค่ะ 2 อันกรณีเหมือนกับว่าน้องๆนะคะ อยากดูการ์ตูนอย่างเงี้ยอยากดูแยกกับคุณพ่อคุณแม่ก็สามารถดูแยกเป็นตอนหลังได้เลย แล้วก็ไม่รบกวนเสียงกันด้วยค่ะ แล้วก็ในส่วนของนี่ค่ะ อันนี้จะเป็นกระจกมองหลังนะคะ แบบตัดลำแสงอัตโนมัตินะคะ ก็คือว่าถ้ารถด้านหลังของเรานะคะ เปิดไฟสูงใส่นะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวตัดลำแสงให้ออโต้เลยค่ะ สะดวกสบายมากๆเลย แล้วในส่วนตรงนี้นะคะ จะมีปลั๊กไฟด้วยค่ะ เหมาะสำหรับลูกค้านะคะ ที่แบบว่าเหมือนปอชอบใช้โทรศัพท์ที่เป็นรุ่น Type C ซึ่งมันจะไม่มี USB นะคะ แล้วมันก็จะชาร์จแบตยากมากๆเลย แล้วแต่ตัวนี้นะคะ มันจะเป็นแบบปลั๊กไฟบ้านเลย ซึ่งปอก็สามารถใช้ที่ชาร์จแบตเสียบกับตรงนี้ได้เลยนะคะ ใช้งานง่ายมาก เดี๋ยวถ้าอยากรู้โปรโมชั่นแล้วก็เดี๋ยวตามปอมาเลยนะคะ แล้วก็มาในส่วนของโปรโมชั่นนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะปอบอกเลยว่าโปรโมชั่นของเรานะคะพิเศษแบบสุดๆเลยนะคะ เพราะตอนนี้ดาวเริ่มต้นเพียง 59,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ หรือว่าลูกค้าจะเลือกรับเป็นประกันภัยชั้น 1 นาน 3 ปี หรือดอกเบี้ย 0% นานถึง 4 ปีก็มีให้เลือกด้วยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจอยากได้โปรโมชั่นพิเศษสุดๆแบบนี้นะคะ สามารถทักมาหาปอได้เลยที่ ID Line หรือว่าเบอร์โทรด้านล่างนี้นะคะ เดี๋ยวปอจะทิ้ง contact ไว้ให้นะคะ หรืออยากจะเข้ามาดูรถ test รถนะคะ ก็ทัก inbox นะคะ มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวทางเราจะได้เตรียมรถทดลองขับไว้ให้ลูกค้าทดลองกันด้วยค่ะ ก่อนจากกันนะคะ ปอฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ปอแล้วก็ทีมงานของรุ่งเจริญเราทุกคนด้วยค่ะ ถ้ายังไงเดี๋ยววันนี้ปอขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ